สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่ เจ็ด มารยาทและจิตสำนึก ในการแซงหรือเปลี่ยนเลนต้องปลอดภัยและมีมารยาท ข้อใดไม่ใช่มารยาทที่ดีในการขับรถ กอไก่เมื่อแซงรถคันหน้าได้แล้วปาดหน้าชิดซ้ายทันที ขอไข่ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวขวาก่อนแซงทุกครั้งเพื่อให้รถคันหน้ารู้ตัวและระมัดระวังหรือให้ทาง คอควายไม่แซงในที่คับขันหรือห้ามแซง งองูถนนยิ่งแคบยิ่งต้องขับช้าๆและแซงด้วยความระมัดระวัง เฉลยกอไก่เมื่อแซงรถคันหน้าได้แล้วปาดหน้าชิดซ้ายทันที เมื่อรถที่ขับตามหลังมาให้สัญญาณขอแซงมารยาทที่ดีเพื่อแสดงการตอบรับว่ายินยอมให้แซงคือข้อใด กอไก่ให้สัญญาณไฟฉุกเฉินขอไข่ให้สัญญาณแตรคอควายให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายงองูให้สัญญาณไฟสูง เฉลยครับคอควายให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย ในขณะที่ท่านกำลังขับรถอยู่บนถนนและสังเกตเห็นว่าเบื้องหน้ามีคนกำลังข้ามถนนโดยไม่มีทางม้าลาย ก็ได้เป็นวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง กอไก่ขับรถผ่านไปตามปกติเนื่องจากการข้ามถนนที่ปลอดภัยต้องข้ามทางม้าลายเท่านั้น ขอไข่ กระพริบไฟสูงเพื่อเตือนว่าอย่าข้ามแล้วขับผ่านไปโดยเร็วที่สุด คอควายกดแตรรัวทีๆเตือนว่าอย่าข้ามเพราะอาจถูกรถชนได้งองูชะลอความเร็วแล้วหยุดให้คนข้ามครับ เฉลยงองูชะลอความเร็วแล้วหยุดให้คนข้ามครับ หลังจากประสบอุบัติเหตุและรอดชีวิตมาได้ข้อใดเป็นแนวคิดที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้ขับรถมีจิตสำนึกความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กอไก่นายดีกล่าวว่าเมื่อวานเพิ่งไปสะเดาะเคราะห์มาไม่งั้นคงไม่รอดแน่ ขอไข่นายเอกล่าวว่าเพราะพระเครื่องที่แขวนคออยู่คุ้มครองปกป้องรักษา คอควาย นางบีกล่าวปีนี้หมอดูทักทายว่าดวงจะดีทำอะไรก็ไม่มีปัญหา งองูนางสาวซีกล่าวไว้ว่าได้ศึกษาหาความรู้หลักการขับขี่ปลอดภัยอยู่เสมอครับ เฉลยงองู นางสาวซีกล่าวไว้ว่าได้ศึกษาหาความรู้หลักการขับขี่ปลอดภัยอยู่เสมอครับ มารยาทที่ดีในการขับขี่ทำให้การใช้รถใช้ถนนเป็นไปอย่างปลอดภัย ข้อใดเป็นมารยาทที่ควรปฏิบัติกอไก่ เมื่อขับรถในทางเลี้ยวไม่ว่าจะอยู่เลนไหน โดยมารยาทแล้วต้องรักษาแนวให้อยู่ในเลนนั้นก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงจะเปลี่ยนเลนได้ ขอไข่ ขณะขับรถในช่องทางขวา แต่ขับตามความเร็วที่กฎหมายกำหนด หากมีรถมาจอดท้ายแสดงว่ารถคันนั้นวิ่งเร็ว ไม่ต้องหลบให้ทาง คอควาย เมื่อรถสองคันวิ่งมาถึงทางแยกหรือวงเวียนพร้อมกัน รถคันไหนเร็วกว่าไปก่อนเสมอ งองู ไฟตัดหมอกเป็นไฟตกแต่งรถให้สวยงาม สามารถเปิดได้ในขณะที่ไม่มีหมอกลง เฉลยกอไก่ครับ เมื่อขับรถในทางเลี้ยวไม่ว่าจะอยู่เลนไหน โดยมารยาทแล้วต้องรักษาแนวให้อยู่ในเลนนั้นก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงจะเปลี่ยนเลนได้ ผู้ขับขี่ควรใช้แตรเมื่อใดกอไก่ไล่คนเดินเท้าที่กำลังข้ามทางม้าลาย ขอไข่เร่งรถคันหน้าให้เร็วขึ้น ขอควาย ป้องกันอันตรายหรืออุบัติเหตุที่อาจเกิดจากรถ งองู ทักทายผู้ขับขี่คันอื่นที่รู้จักกัน เฉลยข้อควายครับ ป้องกันอันตรายหรืออุบัติเหตุที่อาจเกิดจากรถ การกระทำของผู้ขับขี่ข้อใดที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดกอไก่ พูดคุยกับคนที่อยู่ข้างๆ ขอไข่ เปิดวิทยุฟังเพลง คอควาย ร้องเพลง งองู โทรศัพท์มือถือในขณะขับรถ เฉลยงองู โทรศัพท์มือถือในขณะขับรถ มารยาทในการขับขี่ที่ผู้ขับรถควรกระทำคือข้อใดกอไก่ ถ่มน้ำลายหรือเสมหะลงบนถนน ขอไข่ สูบบุหรี่และเขี่ยทิ้งก้นบุหรี่ลงบนถนน คอควาย หยุดรถให้คนข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย งองู ตะโกนด่าผู้ขับขี่คันอื่นที่ทำให้ไม่พอใจ เฉลยขอควาย หยุดรถให้คนข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย สำนวนใดที่เตือนใจผู้ขับขี่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกอไก่ ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย ขอไข่ กล้าได้กล้าเสีย ขอควาย ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ งองู กระต่ายตื่นตูมครับ เฉลยกอไก่ ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย การปลูกฝังจิตสำนึกความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ควรกระทำที่บุคคลในข้อใดมากที่สุด กอไก่ บุคคลทุกคน ขอไข่ คนขับรถเท่านั้น คอควาย คนเดินเท้าเท่านั้น งองู ผู้โดยสารเท่านั้นครับ เฉลยกอไก่ บุคคลทุกคน เมื่อเห็นคนเดินเท้าข้ามถนนผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ บีบแตรไล่ ขอไข่ ขับผ่านไปได้โดยไม่ต้องหยุดรถ คอควาย ใช้การวัดใจ งองู รถต้องหยุดให้คนเดินเท้าผ่านไปก่อน เฉลยงองู รถต้องหยุดให้คนเดินเท้าผ่านไปก่อน เมื่อเกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บผู้ขับขี่ควรคำนึงถึงสิ่งใดเป็นอันดับแรก กอไก่ การเคลื่อนย้ายรถที่เกิดเหตุ ขอไข่ การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ คอควาย รอประกันภัย งองู รอพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เฉลยขอไข่ครับ การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ